อยากซัดพวกนักมวยว่ะจะเก่าสักขนาดไหนวะ พี่นะอีกคนหนึ่งชื่ออะไรบัวบัวอะไรทุกอย่างอะ แต่ผมไม่ได้หมายถึงพี่ไง แต่แม่งหน้าหมันหน้าจริงว่ะ แอคเวลาต่อยเอ๊ะ
ทำเพื่ออะไร ไอ้ส้นตีน
ไอ้แจ๊ค มามึงจะมาเผาฟาร์มกูไอ้เหี้ย
คนที่แชร์แล้วนะครับ
สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้
นี่นะฮะ ทำแล้วต้องเก็บ นะฮะทำแล้วต้องเก็บนะ อ่านทีแรกนึกว่ากินสบู่ครับ นี่ครับตำป่าจานหนึ่งไม่มีตำป่าไอสัตว์
เรื่องไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ย
ไอ้หน้าหีมึงไปขอแต่เพื่อนไอสัตว์ แล้วมึงคิดเหรือว่าเพื่อนเขาไม่เปลืองตังค์บ้าง ไอ้หน้าหี กูจะเกลียนไอแอร์ช่างแอร์ตามมาถึงกูจะเกลียน กูก็สั่งของของมึงมาดูด ไอ้สัตว์มามึงจะมาเผาฟาร์มกูไอ้เหี้ย
ผมมาแวะมาทำไมไม่ต้อนรับหน่อยอะไม่ได้ยิน
ต้อนรับพ่อไงเหี้ยกูกินข้าว
ตายใครไม่ก็กลัวหมดแหละเนาะแต่ว่ามันยังมาไม่ถึงชีวิตพวกมึงไงมึงก็เลยใช้ชีวิตแบบเละเทะไปว่าไม่ต่างกับความเกลียดชังหรอกต่อให้มึงจะทำดีกี่ร้อยล้าน
เพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ย
รอบอะแล้วมึงทำครั้งเดียวอะเขาก็เกลียดมึงไปตลอดชีวิตอยู่ดี It's all I can say my song. ตายใครไม่ก็กลัวหมดแหละเนาะแต่ว่ามันยังมาไม่ถึงชีวิตพวกมึงไงมึงก็เลยใช้ชีวิตแบบเละเทะไปว่าไม่ต่างกับความเกลียดชังหรอกต่อให้มึงจะทำดีกี่ร้อยล้านรอบอะแล้วมึงทำครั้งเดียวอะเขาก็เกลียดมึงไปตลอดชีวิตอยู่ดี It's all.
ใครจะเกลียนกับกูกดแชร์กูก่อน10แชร์10กลุ่มอย่ามาขัดขวางอย่ามาก่อกวนการทำงานของกูเลยสาธุนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดูอย่ามาก่อกวนผมนะครับ ขอให้ผมทำมาหากินขอพื้นที่ให้ผมบ้าง อย่ามาขัดแข้งขัดขาผมถ้าไม่แชร์ให้ผมสำหรับใครที่แชร์แล้วเกลียนได้เลย คอมเมนต์ได้เลยเกลียนได้เลยสำหรับคนที่แชร์แล้วนะครับถ้าไม่แชร์อย่ามาขัดแข้งขัดขาผมเลย
นี่เกิดมีคนมาบอกคุณว่า ปีน้อยกูรู้นะทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยทนตีนไอ้สัตว์
นะอย่ามาขัดแข้งขัดขาผมอย่ามาก่อกวนผมเลยขอผมทำมาหากินเถอะ
บอกมาอ้าวมึงแน่จริงหรือ
ครับนะฮะ มีแจกบ้างหรือเปล่า มึงอยากได้ของแจกด้วนมึงไปดูเพจอื่นเขาแจกกันเยอะแยะเลยขายทองขายเหี้ยอะไรต่างๆโน่นมึงไปดูเพจอื่นเพจกูมันจะมีแจกเป็นช่วงๆ
คุณก็เห็นอย่างนี้ เอาหัวนมบี้ชนกันเรียกว่าชนฉีก อย่างนี้เรียกว่า เอาหีชนหีโปกโปกเอาหีหนีบ
การแจกมึงดูหน้าเพจเอา แล้วกูไม่มาประกาศหรอกว่าแจกเอ้ยกดแชร์นะ10แชร์ไปแจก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 ปัญญาอ่อน
อยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ย
ใส่ขี้วัวให้ดูหน่อยตามให้พ่อมึงแดกไอ้หน้าหี หีปูล่ะมึงจะมาถามหีปูหาพ่อมึงเหรอ ลุงแป้งติดหัวเต็มเลยหัวงอก ลุงอยากกินตำงอก ไปบอกพ่อมึงตำให้แดก เห็นผมไหมครับ ลุงครับเอาแบบเย็น3ตัวกูไม่ได้ขายบุหรี่กูขายอุปกรณ์ทำบุหรี่ไอ้หน้าหี ปากหมาไปวันๆแค่นั้นแหละ นะฮะ แชร์แล้วครับลุงมีเม็ดเย็นแล้ว มีเม็ดแตกปะครับ โอ้ยหมาสีแมงเอ้ยมีเม็ดเย็นและเม็ดแตกบอพะนะ
เจ๋งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยทนตีนไอ้สัตว์
ไอ้หน้าหี
ไม่ทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
สัตว์ไม่ใช่แม็กเย็บกระดาษหมาสีแม่มึง มันเป็นอุปกรณ์ทำบุหรี่
มึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ย
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยส้นตีนไอ้สัตว์
ดาษหมาสีแม่มึงไอ้หน้าหี
ลุงแป้งติดหัวเต็มเลย หัวงอก พ่อมึงแดกไอ้หน้าหี
ทำไม่ได้มันทำยากไอ้เหี้ยหนังหน้าแบบกูเนี่ยจะไปทำศัลยกรรมเหรอทำไม่ได้ไอ้เหี้ย
มึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยส้นตีนไอ้สัตว์